สีแดงในด้านของหนูมีคนบอกว่าหนูอ่ะเข้ามาแบบผิดกฎหมายเ mm hmm. ข้ามาแบบเถื่อนถ้าหนูเข้ามาแบบเถื่อนจริงๆทําไมหนูต้องไปทำพาสปอร์ตให้เสียเงินสี 5, ่ห้าพันกาบสวัสดีเละกาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซฟังไทยฟังลาโมทุกท่านเนาะมีต้นทับข้าสู่รสองข้องติ้งคือเก่าคนนะเป็นประเด็นโบยุดโบยอนเนาะเป็นดราม่าโบาเซาแล้วก็ <c oughs> ที่ว่า เรื่องทิ้งอ่อกมาวาวเนาะก็คือคลิปของเศร้าเหล่าปักเจวเนาะเศร้าเหลาปักดีที่ว่าเศร้าเหล่ายักดังอยู่ในประเทศไทยขนาดเนาะจึงคือที่โ่งสร้างคลิปทิ้งวาวมาเลยเนาะทุกคนเนาะต้นเรื่องก็คือนงอางอัดคลิปส่วนบัญชีเนาะโดยที่ปตองไซบัตรอื่นมีเพียงเดซสผพาสปอร์ตเท่านั้นแล้วก็เรื่องที่โ่งมานางจะตตบโต้กับพี่น้องสาวไทยเนาะที่เพิ่นว่างดีมาคอมเมน กับนางแต่นางก็ด่ากับเนะวาะว้ากกับแล้วก็ตัวคลิปที่ล่าสุดหั่นนางอ,อา้อมมายอมรับผิดว่าตัวเองหั่นได้เหตุผิดพลาดเนาะโดยการที่สักส่วนมูมูคูที่เหดเวียกอยู่ในไทยหั่นเอาเตาพาสพอร์ปปตเท่านั้นเนาะไปอันเปิดบัญชีแต่ว่านางหั่นโบยอมข้อโทษเนาะโบยอมข้อโทษว่าตัวเองนี่ได้เหตผิดขนาดทุกคนเนาะโบยอมข้อโทษพี่น้องฟังไทยมีแต่ว่าข้อโทษที่ว่า ได้สักส่วนแนวทางที่มันผิดปัจจุบันแม่นเรื่องใหญ่ทุกคนเพราะว่านางนี่เท่ตเต๋เท่เนื้ออยู่หนอแล้วก็จะว่าค่อนเจ้านายเดแล้วก็จะว่าตัวเองทั้นไปฮัจ้างยูบอนไทยโกทึกเจ้านายเอาเปรียบขนาทุกคนเนาะเล้วล่าสุดเนาะมีคนไทยตังขาหัวข,ข้องนางเร้วนะตังขาหัวข้องเศร้าเหล่ายักหลดังคนนี้เล้วนอะอคาโต้มียูสร้างเหมือนบ้านเนาะถ้าว่า ผู้ดใดแจงบบเซท่ทีอยู่ยังยืนตัวตนข้องนางไดท่านน่ะเนาะ,ะเขาเจะจะโอนให้ทันทีเลยสามหมื่นบาทแล้วก็จะให้พิเต้เนาะพิเต้เตที่จัดการนั่นคนเทือนข้องพามาฮะนะที่เข้ามาเหตุเวกอยู่ในประเทศละ,ะประเทศไทยะนะเดี๋ยวนี้ท่าน,นเขาเจะจะให้พิเต้เนาะเข้าไปห้านางเนาะไปจัดการนางแล้วก็นายจ้างอีกเนาะทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นเดี๋ยวนี้ถื่ว่า ดูเดือดแหงเนาะทุกคนเนาะดังทั่วประเทศไทยแล้วบาวาจตะอยู่ในประเทศไทยเนาะดังทั่วก็ว่าทางไทยทางยังก็ดังเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งสือเนาะทังสื่อออนไลน์ทั้งยูทูบเบอร์ฟังไทยฟังลาวเพิ่นก็ได้ออกมาเฮ็ดคลิปวาเรื่องกับนางเมื่อนะไล่คนฮูจักนางเลยเนาะเพราะว่าเรื่องพม่าห้ากมิดไปโตมาเป็นเรื่องเศร้าลาวยากดังคนนี้นะคนเนาะได้ดังส้มใจแล้วเนาะ เพาทีติ้งฮูมานี่คือนังว่าว่าทุกๆเดือนเนาะต้องเบงเงินจํานวนหนึ่งนะไปแจ้งกับตโมเนาะไปแบบไปปัม๊มไปปัม๊มพาสไปปัมปป๊มวีซ่านะจำวีซ่าคืนใหม่หนะไปแจ้งก็ต้องจำเนาะตัวนั้นมันไม่เทิงวีซ่าที่อ่าโบแมนวีซ่าเฮดเวียกเนาะเป็นวีซ่าท่องเทีย่ยววีซ่าตัวนี้แมือน,นจะอาศัยอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะอ่าภายในหนึ่งเดือนหรือว่าสามสิบวันเท่านั้นห่างจากเมืแล้วก็ไปโตว,วีซ่าตัวนี้บอซามาเฮด เวียกหรือว่าทํางานอยู่ในประเทศไทยได้เนะาะถ้าว่า,านางไปปัม๊มทุกเดือนไปแจ้งเรามาเฮดเวียกโตคือเก่าอันนี้คือผิดกฎระบบเนะษษาะผิดกฎไม้ยข้องไทยเนาะเดี๋ยวเจอดีแน่เนาะเพราะว่ายังเพราะว่า,าข้าเจ้าเจ้าเรื่องมันทึ่งฮอดนายจ้างเนาะเพราะว่านายจ้างได้ปกปองล้วก็ให้ที่พักอาศัยะนะมันผิดกฎกฎไม้รทุกคนเนาะ หนังฮูหรือว่าตังบหฮูเนาะอองมาเบ้าหรือว่ามันเมียนแนวใดเทเนาะติ้งคิดว่าหนังแทซื่อฮะน่ะคิดว่าคนอื่นจีบฮูฮะน่ะคิดว่าคนอื่นบ่เคยไปประเทศอื่นบ่คิดว่าคนอื่นเข้าเจ้าบ่เ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยบ่คนที่ว่าคนลาเ็เวียกอยู่ในประเทศไทยนี่ยมันล่เนาะบ่่าจะว่าหงจักรงงานแม่บ้านหรือว่าสาวจ้างทั่วไปก็มีล่ฮะน่ะเนาะทุกคนเนาะบ่เม่นว่าเขาเจ้าบ่ฮูเนาะที่เจ้าออกมาอัดคลิปเบ้าแบบนี้ฮะน่ะ มันมันพิษเนาะมันพิษแทะเทล้วอีกอย่างแม่นถ้าว่ามีบัตรแห่งานที่ทึกตรงบร่จําเป็นต้องไปรายงานตัวทุกทุกเดือนเนาะมันมันโบเมนเนาะที่ว่าเป็นรายงานตัวคือไปจําวีซ่าคืนซื่อนอะเพื่อให้สาม,มารถอยู่ในประเทศไทยได้โตนะถ,ถ้าว่าบ่จจาเนาะมันหมดเวลาออกจากประเทศก็จะโดนจับเนาะเพราะว่าาบ่บเจงบบย่งนง่ะเพราะว่าตัวนี้แม่ติ่เคยเก้ไขให้อัน คนเกาหลีเนาะที่โควิดเรากลับบ้านบ่ได้ฮนะแล้วก็กลับบ้านบ่ได้เนาะแล้วก็ติ้งบ่ได้เฮ็ดเอกสารให้เราเฮ็ดใบนำเข้าก็เลยว่าตรงอาศัยัโซขาวเนาะคือการที่ว่าจำทุกทุกเดือนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนั้นเขาเจ้าจะมีช่วงเค้ไข่ให้เนาะเราเข้ามาท่องเที่ยวแล้วมันเจอช่วงโควิดเราคอมพอดีอ่า เป็นมูของหัวหน้าเนาะแต่ว่าเราบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเรามาเที่ยวตัวนั้นไปจำจนทาว่าเปิดด่านเนาะเปิดด่านแล้วแล้วก็จึงกลับประเทศเนาะทุกคนเนาะตัวนี้อันนี้แมนวีซ่าท่องเที่ยวซื่อๆเนาะต้องรายงานตัวทุกๆเดือนนะเมาแมนวีซ่าเฮ็ดเวียกเนาะวีซ่าเฮ็ดเวียกต้องแมนอ่าเป็นปีเนาะปีปีหนึ่งหรือว่าส่งปีหรือว่าซ้ำปีแบบนั้นขนาทุกคนเนาะเสีอว่าอีกบุญนนเนาะอาจจะอ่า ตามห้าตูนางได้เนาะสวยเท่เนะาะปักผาส,สวยสวยทั้งตัวเองแล้วก็สวยทั้งไหนจ้างที่ให้ผักอาศัยผ่านมาเนาะซัมบนํำยังไปเทียบค่าแห่งงานระวังเหล่ากับถ้าคนไทยอีกเนาะบ่พอใจอีกแล้วอย่างเว้าก็ห้าวอ่านายจ้างโกงเงินแล้วก็ลวนลามแบบนี้อีกเนาะโอ้จังมีไล่ประเด็นจังมีไล่เรื่องเลอกเกินเนาะทุกคนเนะเาะลิป เดี๋ยวติ้งก็มีคลิปสั้นๆลองดูเนาะ,เ,นะ,เ,นะเดี๋ยวเฮาไปเบ่งคลิปสั้นๆมอมกันมาซีแย้งในด้านของหนูมีคนบอกว่าหนูว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมายเข้ามาแบบเถื่อนถ้าหนูเข้ามาแบบเถื่อนจริงๆทําไมหนูต้องไปทาพาสปอร์ตให้เสียงเงินสี่ห้าพันทาไมหนูต้องปั๊มพาสปอร์ตตอนขาเข้ามาประเทศไทยเสียงเงินสี่ห้าร้อยเพื่ออะไรคะแล้วทําไมหนูต้องไปรายงานตัวที่ตมเสียงเงินให้กับตำรวจ นี่นคือจริเหรอคะสาวเราปากเด๋วแล้วอยากให้หนูอ,อกมาขอโทษสังคมถ้าหนูผิดหนูจะขอโทษแต่หนูไม่ผิดเพราะทุกคนมาดานุก่อนเสวานางจะโบยุดเพียงเท่านี้เนาะนางจะออกมาตอบโต้ไปตลอดนะั้นเทพไปตลอดเดี๋ยวเนาะเจอดีเดียเยดเด๋ยวจะหูสึกโตเนะาะวะตัวเองนี้บบผิดบ่ยอมรับว่าตัวเองผิดเมนต่ไปำเดียวเนะ ว่าว um ่าทึกหมดฮะนะยังบยุทธ <It> ์เนาะเดี๋ยวเฮามีคลิปเบิ่งกันเรื่อยเนาะทุกคนเนาะเฮาจะตามเรื่องนี้กันไปจนเท่ามันจบเนาะจุดจบของนางมันจะจบแบบใดแล้วมันจะดังแบบใดนาะเดี๋ยวเฮาติดตามหัรดสมกันต่อเนาะส่วนติ้งคลิปนี้ดิ้งก็จะข้ตตัวลาไปก่อนทุกคนเนาะขอบใจแล้วก็ขอบพระคุณไลเดลอทุกคนที่เข้ามาติดตามหัรดสมเนาะขอบคุณไลๆ